กนกพรศรีจันทร์นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวุ้นน้ำตาเสื่อม ต้องต้องเท้าความนิดนึงเนี่ยเป็นวุ้นน้ำตาเสื่อมมาเนี่ยมาเป็น สิบสาม ปีแล้ว จุดหยักใยลอยไปลอยมาในลูกตานะคะ แล้วก็มีจุดดำๆ บางครั้งก็จะมีฟ้าแลบนิดๆ แต่ก็ไม่มาก ในช่วง สิบสาม ปีที่เป็น ก็เที่ยวไปหาคุณหมอ ไปหาคุณหมอเพราะตกใจว่าเฮ้ยอยู่ๆเรามีอะไรดำๆมาบกบังลูกตา ก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า ให้ให้หยอดน้ำตาเอ่อหยอดขยายม่านตาให้ให้ขยายม่านตาดู แล้วก็ตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม คุณหมอก็บอกว่าตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรที่รักษา เพราะว่ามันเป็นตามวัย และเป็นตามอาการที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วจะดูแลรักษายังไงคะคุณหมอคุณหมอบอกว่า ต้องระวังการใช้สายตาอะไรอย่างเงี้ย ไปหยอดน้ำตาเทียมก็ไปสักพักหนึ่งในระยะเวลาสามปีก็เป็นใหม่ก็ไปโรงพยาบาลอีกก็ตอนนี้ในระยะสิบสามปีเนี่ยเปลี่ยนโรงพยาบาลมาสามโรงโรงพยาบาลใช่ไหมคะไม่ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆประมาณเดือนสิงหาอาการนี่มันเยอะมากเลยมันมันมัน มันมีอาการที่ว่าวุ้นในตาเสื่อมมันมีหยักใยที่ลอยไปลอยมานะคะ เต็มไปหมดเลยสองตาแล้วก็จุดดำๆเนี่ย เป็นสิบสิบเลยแสงแดดเวลาออกแดดเราก็สู้แสงไม่ได้แสบตาเวลากระพริบตาตามันจะหนืดมากเหมือนตามันแห้งแล้วหนืดเนี่ยแล้วก็มีฟ้าแลบ ตรงหางตาทั้งสองข้างเลยอะ แลบ วันนั้นเนี่ยที่ที่ ที่เป็นเยอะๆมันแลบมากเลยทั้งวันเนี่ยมัน มันระยะเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่มันก็แลบอีกแล้วแลบทั้งวันแวบแลบเลย ก็เลยวันนั้นตัดสินใจไปหาคุณหมอก่อนว่าเราเป็นอะไรอะไรยังไงพอไปตัดไปหาคุณหมอเสร็จคุณหมอก็ เหมือนเดิมค่ะให้น้ำตาเทียมเผอิญมาได้เจองานวิจัยของ แอป APCO เนี่ยค่ะ มาฟังบรรยายเสร็จแล้ว ตัดสินใจเลยค่ะฟังบรรยายแล้วตัดสินใจเพราะว่าเราเป็นเยอะแล้ววันนั้นกลัวกลัวมากๆเพราะว่ามันแลบทั้งวันเลยฟ้าแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ ตาก็มองไม่เห็นเจอคนก็หยีตาอยู่ตลอดเวลาก็เลยตัดสินใจทานงานวิจัย ทานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ตัวหยักใยอะค่ะที่ที่มันมันลอยไปลอยมาเนี่ย มันจางลง มันจางลงมากเลยจนแบบเฮ้ย มันจางลงด้วยและไอ้จุดดำๆที่มันเยอะมากในวันนั้นอะ มันไม่ค่อยเห็นแล้วมันเหลือจุดสองจุด มารู้สึกอีกทีหนึ่ง ไอ้ฟ้าแลบเนี่ยมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่ในตาแล้วก็ตามันลื่นแล้วออกแดดนั่นนะคะ สู้แสงได้มองแสงแดดอะไรได้หมดได้หมดเลยอะค่ะ มันมันมันมีความรู้สึกว่า ประประทับใจอะค่ะแล้วก็ สุขภาพตาดีๆขึ้นมาก วุ้นน้ำก็ หายจางลงมากจนเหลือแบบบางๆมากเลยค่ะไอ้จุดดำๆเนี่ยหายไปเลยไอ้ฟ้าแลบแป๊บๆเนี่ย ตั้งแต่ ทานมาจนถึงบัดนี้เนี่ยสองปีแล้ว ไม่กลับมาอีกเลยตัวนี้ไม่กลับมาอีกเลยแล้วก็ตาก็ลื่นสู้แสงได้ตั้งแต่เออ วันที่รับประทานเมื่อสองเอ่อประมาณ ได้สองอาทิตย์เนี่ยหลังจากสองอาทิตย์เนี่ยสู้แสงได้แล้วก็ อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นตลอดเลยค่ะ